เลือกพรรคอะไร
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ถ้าเรามาร่วมกันเราจับไม้จับมือกันไว้ให้แน่นแล้วเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันด้วยกันสังคมของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครจะเป็นสังคมเปี่ยมสุขเป็นศูนย์กลางของมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งในวันนี้วันข้างหน้าและตลอดไปสำหรับลูกหลานเราด้วยครับ